Happy Valentine จงใช้ความรักที่คุณมีตอนนี้ ทำอะไรดี <laughs> ทำอะไรดี โอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Aun Eat วันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush อีกแล้วคุณผู้ชมวันที่อัดเป็นวันที่ 14 กุมภา 14 กุมภาวันวาเลนอ้าวอันนี้วันที่ 12เลยว่ะขอโทษ ก็คือเนี่ยเนี่ยมันมีอันเนี้ยคุณผู้ชมมันมีแคมเปญวันวาเลนไทน์มา ตั้งแต่วันที่ 12 จนถึง 16 คุณผู้ชม แต่ความจริงวันวาเลนไทน์เนี่ยคือวันที่ 14 ใช่ไหมนะฮะคุณผู้ชมนี่มีแจก 50 เพชรด้วย คุณผู้ชมอย่าลืมไปเอานะจ๊ะ เป็นแคมเปญอย่างนี้เราก็ต้องเอาตัวละครที่เป็นในแคมเปญนั้นๆ มาเล่นนะครับคุณผู้ชมเหมือนกับ Happy Birthday ของเอสกับนิโคโลบินนะเรายังเอาพวกเขามาเล่นเลยใช่ปะครั้งนี้เป็นอันนี้คุณผู้ชมเป็น วันวาเลนไทน์คุณผู้ชมเราก็ต้องใช้โมอาแฮนค็อกหน่อยใช่ไหมแต่คือคุณผู้ชมปัญหาอย่างหนึ่งที่อันต้องการจะพูดให้คุณผู้ชมฟังก็คือนะฮะกูไม่มีโมอาแฮนค็อกสักตัวเลยคุณผู้ชม <laughs> นี่คือตัวละครทั้งหมดที่อันมีไม่มีแฮนค็อกสักตัวเลยอันก็เพิ่งมาสังเกตเหมือนกันคุณผู้ชมเอ๊ะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฮนค็อกนี่ตัวนี้คุณผู้ชม อันนี้คือตัวเก่าคุณผู้ชมตัวแรกเลยที่แฮนค็อกมีมาคุณผู้ชมจนกระทั่งมาแบบเป็นแฮนค็อกชุดว่ายน้ำตอนนี้ก็ยังไม่มีคุณผู้ชมหรือจะเป็นแฮนค็อกล่าสุดก็คือ แฮนค็อก ตัวนี้อันก็ไม่มีคุณผู้ชมไม่เคยสุ่มได้แฮนค็อกเลย อันเพิ่งรู้ว่า อันดวงกุดกับแฮนค็อกมากคุณผู้ชมอันเลยจะมาเล่น Challenge Battle ที่ใช้ตัวละครคล้ายๆกับแฮนค็อกคุณผู้ชมมาเป็นเขาเรียกแหละมาเป็นตัวที่แบบแบบเขาเรียกแหละตัวแทนได้ตัวแทนได้อย่างงี้ใช่ไหม นะคุณผู้ชม จัดทีมมาสักขนาดนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วนะฮะ นั่นก็คือลูฟี่นั่นเอง <laughs> ไม่ใช่คุณผู้ชมคือบอนนี่จังคุณผู้ชมถามว่ามันคล้ายยังไงใช่ไหมคุณผู้ชม นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันเลือกตามความชอบ <laughs> อยากเล่นตัวนี้คือเล่นตัวนี้แล้วก็อ้างว่าเป็นตัวแทนของแฮนค็อกคุณผู้ชม มาแล้ว เพราะหน้าฝั่งเรามีแชงค์คุณผู้ชมเราจะวิ่งป้อมอย่างเดียวเราสัญญา <laughs> เพราะทำอย่างอื่นไม่ได้นะวันนี้จังคือทำอย่างอื่นไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเราวิ่งไปข้างๆตรงนี้แล้วกันมาเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้อาจจะทำให้ทีมของเราชนะเองมั้ง แป๊บนึง พูดผิดคุณผู้ชม ขออนุญาตพูดใหม่นะฮะไปดึงธงไป อันคิดผิดคิดถูกเนี่ยเอาบอนนี่จังมาเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยคุณผู้ชมลูฟี่มันเลเวล100บอนนี่ก็เลยแพ้เฉยๆความจริงบอนนี่เก่งมากคุณผู้ชม นะตะติงโหน่งไปอย่างนั้นแหละคุณผู้ชมบรูคเจ้ามาที่นี่ทำไมมานี่มา เราจะซัดหน้าบรูคคุณผู้ชมสรุปอันเล่นตัวอะไรอะบอนนี่หรือว่า ลูฟี่เฮ้ยแป๊บนึงดึงธงหน่อยทำคะแนนหน่อยคุณผู้ชม ต่อยไปตายไม่มีแค่สักตัวไหมคุณผู้ชมไม่น่ามีสักตัว วิ่งไปดึงธงเหมือนเดิมแล้วกันคุณผู้ชม เพื่อนๆอย่าตายบ่อยสิทำไมเพื่อนเราตายบ่อยๆคุณผู้ชมฮะโอ้ยฝั่งศัตรูดึงธงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้แล้วเราห้ามแพ้คุณผู้ชมเฮ้ยฝั่งศัตรูก็ runner แค่2คนฝั่งเรา runner คนเดียวนี่วะ <laughs> คือเราเองเนี่ยแหละคุณผู้ชม ใครมาข้างหลังเนี่ยฮะ โดนไม่โดนด้วยไอซาโบ โอ้ซาโบตีไม่เข้าเลยคุณผู้ชมคุณพระช่วย บุ๊กจะตายแล้วนะบุ๊กจะตายแล้วล่ะ ล้มสิ ล้มไม่ล้มคุณผู้ชมมันไม่ล้ม แล้วตีเราแรงมาก 3,000 เมื่อกี้ เจ็บอันเนี้ยเจ็บไม่ต้องวิ่งตามมา แม่น เก่งมาก พี่ชายสมกับการเป็นพี่ชายลูฟี่มากเลยคุณผู้ชมตัวแทนของ โมอาตรงไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> อยากได้ธงตรงกลางมากคุณผู้ชมทำยังไงดีแล้วเพื่อนเราไม่ค่อยดึงธงเลยคุณผู้ชมเฮ้ยเพื่อนดึงธงหน่อยขอร้องนะจ๊ะ ไม่มีใครอยู่ตรงกลางเราดึงเลยแล้วกันมา เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้ดึงได้แล้วใกล้ดึงได้แล้ว ดึงได้ดึงไม่ได้เพื่อนๆไปดึงอีกธงหนึ่งอีกแค่ธงเดียวคุณผู้ชมเฮ้ยนำแล้วนำแล้วไม่ให้หรอก มาสิเนาะชนะเฉยคุณผู้ชมชนะในการดึงครั้งสุดท้ายอุ้ยได้ MVP ด้วยนะเหมาะกับการเป็นตัวตายตัวแทนของโมอาไม่ทำให้โมอาผิดหวังคุณผู้ชมเห็นไหม ตัวเนี้ยคือที่สุดจริงๆชนะก็โม้ไปอย่างนี้แหละคุณผู้ชม ถ้าแพ้ก็คือค่อยร้องไห้มาแล้ว stage วาโนะรอบ2คุณผู้ชมถ้า ตัวนี้คือตัวตายตัวแทนของโมอาจริงๆแสดงว่ารอบนี้เราก็ต้องชนะคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ถ้าเราแพ้ล่ะ ฮะ ลืมคิดนะจุดๆนี้ไปเลยมาแล้ว120,000คะแนนฝั่งศัตรูหวังว่าจะไม่แสนสาหัสดูดีต้องชนะเด้อคุณผู้ชมแต่ฝั่งศัตรูนี่ก็คือถอดใจแล้วเนี่ยเจอคุซันไม่ได้เจอแชงไม่ได้เจอหนวดดำไม่ได้เจอใครก็เจอไอ้ตัวนี้ก็ถอดใจเหมือนกันคุณผู้ชมดึงไปเลยจ้ามาคุณผู้ชมดึงอีกดึงอีกเฮ้ยตัวนี้วิ่งดึงธงเร็วนะคุณผู้ชมตัวบอนนี่จังอะจำได้ไหมคุณผู้ชมที่อ่านเคยจัดตัวละครอะแบบ10ตัวละคร3ดาวที่พอจะเอาไปแบบแข่งกับพวก4ดาวได้บ้างอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็บอนนี่จังอันก็จัดให้เป็นหนึ่งในนั้นคุณผู้ชมว่ามันดึงธงเร็วอะเร็วแบบเร็วเกินคุณผู้ชมแต่ก็คือชนะหรือแพ้นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะตีไม่เข้าเลยคุณผู้ชม ไม่น่ารอด <laughs> วิ่งเถอะใช้วิ่งอย่างเดียวก็พอคุณผู้ชมอย่าหาทำในการโจมตีฝั่งศัตรูนะฮะ รีบๆโตข้อเสียก็คือควบคุมไม่ได้เนอะคุณผู้ชม <coughs> ทำไมรักมากขนาดนั้นเหรอฮะ ตีเขา10,000ตายเลยนะหมดสิ้นทุกอย่างวายสิ้นชีวาแล้วตรงกลางใครอยู่อะตรงกลางเขาก็ได้อยู่คนเดียวคุณผู้ชม มานี้อุ้ย ทำไมเราตีมันยังไม่ ไอยีราฟเดี๋ยวก่อนเถอะคุณผู้ชมเขาก็ได้เก่งมากอะ โคตรเก่งเลยอยู่ <laughs> ตรงนี้คนเดียว ไอตัวนี้ก็เหมือนกัน เห็นเพื่อนเราดึงไม่ได้ตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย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 อย่าไปตรงนู้น อย่ามาตรงนี้โอ๊ยตายเลยว่ะทีเดียว ต้องชนะคุณผู้ชมนี่เอาจริงๆนะ มึงเล่นอะไรเนี่ยบอนนี่หรือลูฟี่ต้องเป็นบอนนี่คุณผู้ชมตายสักรอบหนึ่งไหม <laughs> จะได้เล่นบอนนี่บ้าบออุตส่าห์มาขนาดนี้แล้ว ไอยีราฟตัวนี้คุณผู้ชม พุ่งไปโดนอยู่นะเฮ้ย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 ข้างหลัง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 ทำอะไรจ้าไอ้แมว คุณผู้ชมตีมันให้ตายก่อน ไม่ตายสักทีไอ้บ้าเอ้ย นี่กว่าจะได้คุณผู้ชมยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินยีราฟแกทำอะไรคอโคไดของฉัน ไอ้ยีราฟ ตายยังเนี่ยตายสักทีคุณผู้ชม ฆ่ายากฆ่าเย็น จะมาดึงธงเหรอจ้าไม่ให้นี่สรุปตัวแทนของโมอาก็คือลูฟี่นะไม่ใช่วันนี้จังกูจะบ้าตายแต่ไม่ได้ MVP รอบนี้ไม่เป็นไรรอบที่แล้วได้แล้วไงคุณผู้ชม เก่งมาก ชมตัวเองก็เป็นวะ โอเคคุณผู้ชมก็วาเลนไทน์นี้ก็ขอให้คุณผู้ชมนะมีความสุขมากๆความจริงวันนี้วันที่อัดเล่นนี่วันตรุษจีนใช่ไหม ก็ขอให้มีความสุขและกันปีนี้ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างหลังจากที่ไม่ได้เจอมาตั้งนานคุณผู้ชม